แบงค์ยี่สิบบาท ราคา สองพัน บาท จะเป็นยังไงดูกันในคลิปนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆนักสะสมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ByAonChannel นะครับ รับซื้อเหรียญแล้วก็พระเครื่องทั่วไปนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมก็จะมาพูดถึงแบงค์ยี่สิบบาทนะครับ ที่มีคนถามมามากมายนะครับ ว่าราคา สองพัน บาทนะครับ จะเป็นยังไงกับผมมามาอธิบายให้ในคลิปนี้นะครับ จะได้เข้าใจนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่จะไปเริ่มเรื่องนะครับ ผมก็ขอสวัสดีปีใหม่นะครับ ของไทยนะครับ วันสงกรานต์นะก็ขอให้ ทุกคนนะครับ ที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ มีความสุขมากๆนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับ ร่ำรวยเฮงๆนะครับ ทวนกันทุกคนเลยนะครับ โอเคครับ ผมนะครับ ก็จะลงคลิปนะครับ ทุกวันอังคารพฤหัส แล้วก็วันเสาร์นะครับ เวลา หกโมงนะครับ สิบเอ็ดนาทีนะครับ ถ้ายังไงก็ถ้าไม่อยากพลาดนะครับ เกี่ยวกับการประกาศรับซื้อหรือว่าความรู้เกี่ยวกับเรื่องเหรียญเรื่องพระเครื่องเรื่องแบงก์อะไรต่างๆนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ เข้ามาดูแล้วเข้ามาชมเข้ามาติดตามกันได้นะครับ ส่วนคนไหนนะครับที่ กดติดตามแล้วนะครับ ก็อย่าลืมครับ ช่วยผมกดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ถ้ายังไงนะครับ ผมก็อยากให้ทุกคนนะครับ ที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ดูกันแบบ อย่ากดข้ามนะครับ หรืออย่ากดคอกดกอไปท้ายคลิปนะครับ ดูกันค่อยๆดูให้เข้าใจนะครับ ดูรอบเดียวก็เข้าใจแล้วนะครับ จะได้ขายได้จริงนะ จะได้แบบว่าเข้าใจแล้วก็ขายได้จริง แล้วก็ จะได้รู้ว่าผมต้องการอะไรยังไงนะครับ แล้วก็ได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับ ได้ความรู้แน่นอนนะสำหรับช่องผมนะครับ ถ้าเข้ามาดูแล้วนะ โอเคนะครับ ก่อนที่จะไปเริ่มเรื่องนะครับ เดี๋ยวผมขอพูดถึงเรื่อง ธนบัตรนะครับ หรือเรื่องแบงค์นะครับ วันนี้ผมขอพูดเป็นเรื่องแบงค์ล้วนๆเลยนะกันครับ ซึ่งปกติผมก็ไม่ค่อยได้พูดหรอกครับ เรื่องแบงค์อะไรพวกนี้นะครับ เพราะว่า มีคนส่งรูปมาถามผมมากมายนะครับ เยอะแยะหลายรุ่นหลายแบบนะครับ แบงค์อันดับแรกนะครับ แบงค์แบงค์แรกนะ ใบแรกนะ ที่อยู่ข้างหน้านี้ก็คือแบงค์ที่ทุกคนทุกคนมีกันหลายๆคนนะครับ มีกัน ผมว่ามีกันเยอะนะ เป็นแบงค์สิบบาทรุ่นนี้นะครับ เห็นปะ สิบบาทของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ แบบนี้นะครับ แบบข้างหน้านี้นะ นะครับ ซึ่งบางคนนะครับก็จะคิดว่ามีราคานะครับ ราคาสูงราคาเป็นร้อยหรืออะไรนะครับ ผมบอกไว้ได้เลยนะว่า ราคาแบงค์พวกนี้นะครับ แบงค์แบบนี้นะ ที่อยู่ข้างหน้าเราทุกวันนี้นะครับ ถ้ามาแบบฉบับเดียวหรือใบเดียวแบบนี้นะครับ แล้วก็ไม่ได้เป็นแหนบเป็นเลขเลขก็ไม่ได้เรียงกันนะ หรือว่าอะไรอย่างนี้นะ จะไม่มีราคาเกินกว่า ห้าสิบบาทอะผมผมคิดว่าไม่เกินห้าสิบบาทแล้วกันนะครับ แต่ผมไม่ได้รับซื้อนะ อย่าเข้าใจผิดนะ ผมไม่รับซื้อนะ เออโอเคนะ เข้าใจตามนี้อันนี้ผมอธิบายเรื่องราคาให้ฟังนะครับว่า ว่ามันเป็นยังไงนะว่าความจริงมันเป็นยังไงก่อนดีกว่านะครับบางทีเราอาจจะไปดูที่อื่นมาแล้วคิดว่าราคามันต้องเท่านู้นเท่านี้นะครับ ของแต่ละอย่างนะครับถ้ามันเป็นแบบแบบธรรมดาทั่วไปเนี่ยราคามันไม่มีหรอกครับราคามันก็เกินหน้าแบงค์ไม่กี่บาทหรอกครับผมพูดตรงๆนะอย่างแบงค์ใบข้างหน้านี้นะครับเห็นว่าเลขบางคนคิดว่าเลขนี้เลขสวยเลยใช่ไหมมีเลขตองสอง ซึ่งปกตินะครับร้านร้านทั่วไปเขาก็ไม่ซื้อกันอยู่แล้วนะครับเพราะว่าคิดว่าเป็นแบงค์ปกติเหมือนเลขปกติทั่วไปนะครับ อืมส่วนถ้าเลขจะสวยจริงๆนะครับเลขจะสวยจริงๆนะที่ร้านเขาซื้อกันแบบจริงๆต้องเป็นเลขตัวเดียวกันหมดนะครับสมมุติอันเลขห้าตรงนี้นะครับก็ต้องเป็นเลขห้าทั้งหมดนะครับ ที่เขาจะซื้อกันแน่นอนนะครับที่เขาจะซื้อแน่นอนนะส่วนไอ้เลขห้าสลับกับเลขสอง ห้า สอง ห้า สองอะไรเงี้ยเลขกระจกเลขอะไรพวกนี้นะครับเลข เลขเลขสลับเลขอะไรเงี้ยมันมีหลายเลขนะแต่บางคนเนี่ยเขาไม่ซื้อนะครับถ้านักสะสมตัวจริงนะแบงค์เนี่ยเขาจะซื้อกันแค่แบงค์ตัวอย่างกับ แบงค์ที่เป็นเลขตองทั้งหมดนะครับหรือไม่ก็เลขเรียงนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอย่างเงี้ยเขาซื้อกันนะครับแต่ถ้าเป็นแบงค์เก้าหน้าเก้าหลังเลขเก้าอยู่ข้างหน้าเลขเก้าอยู่ข้างหลังเลขเก้าข้างหน้าสองตัวเลขเก้าข้างหลังสองตัวอย่างเงี้ยมีเลขตองอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเขาไม่ซื้อกันหรอกครับผมบอกให้เลยเขาไม่ซื้อหรอกครับถ้าเป็นร้านรับซื้อเขาไม่ซื้อกันหรอกนะครับ อย่างผมผมก็ไม่รับซื้อนะครับจะได้เข้าใจนะแต่ถ้าคุณไปขายกันเองเนี่ยมันมีโอกาสที่คนเขาอาจจะอยากอยากได้หรืออาจจะซื้อกันได้นะครับแต่ถ้าคุณมาขายตามร้านเนี่ยผมรับประกันให้ได้ว่าไม่มีร้านไหนซื้อหรอกนะครับ นอกจากเป็นเลขที่มันแบงค์เป็นเรียงแหนบกันมานะครับแหนบหนึ่งร้อยใบร้อยฉบับอย่างเงี้ยเขาอาจจะซื้อกันนะครับอย่างนั้นอ่ะร้อยใบเลขเรียงกันอย่างนั้นอ่ะสภาพมั่งใหม่นะครับถ้าสภาพมายับยับเยินเยินแบบอย่างนี้ นะครับอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยถ้าเป็นสภาพแบบประมาณนี้เขาไม่มีใครเขาซื้อหรอกครับอย่างนี้ก็ มีมูลค่าแค่สิบบาทอ่ะถ้าให้ผมตีราคานะครับเออเราอย่าไปคิดว่าแบงค์พวกนี้ต้องมีเป็นร้อยเป็นพันอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามัน มันไม่ใช่นะครับมันไม่ใช่นะอันนี้น้อยช่องนะครับที่จะมาบอกพวกคุณอย่างนี้ไม่มีหรอกครับ น้อยนะครับที่อย่างน้อยๆเนี่ยมีผมเนี่ยบอก บอกความจริงนะว่ามันไม่ได้มันมันไม่ได้มีราคาอะไรนะครับอย่างเนี้ยแบงค์สิบบาทเนี้ยร้อยยี่สิบปี กระทรวงการคลังอย่างเงี้ยข้างล่างอย่างเงี้ย อันนี้ก็ไม่มีราคานะครับไม่มีราคานะสำหรับผมนะอันนี้พูดถึงถึงสำหรับผมแล้วกันนะว่ามันไม่มีราคานะครับส่วนถ้าใครช่องไหนเขามีราคาคุณลองส่งไปขายเขาดูแล้วกันนะครับอันนั้นผมไม่รู้นะ อย่างแบงค์ยี่สิบเก่าๆแบบเนี้ยเนี่ยรุ่นเนี้ยนะครับ เห็นปะ แบงค์ยี่สิบรุ่นนี้นะครับบางคนก็เนี่ยเลขหนึ่งเก้าเก้าเก้าเนี่ยเลขสวยนะเลขสวยนะอย่างเงี้ย อย่างนี้ก็คือเลขธรรมดานะครับเนี่ยอย่างที่เราเห็นอยู่เนี่ยหนึ่งเก้าเก้าเก้าเนี่ยก็คือเลขธรรมดาครับ เออสำหรับร้านรับซื้อเขามองเป็นเลขธรรมดาอยู่แล้วเลขเลขพวกนี้ไม่มีไม่มีราคารับซื้ออยู่แล้วนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็อธิบายให้เข้าใจนะ เรื่องแบงค์เนี่ยมันเป็นเรื่องที่มันอธิบายยากนะครับ บางคนอาจจะคิดว่ามันเก่า แบงค์เก่า แบงค์ยุคโบราณต้องมีราคานะครับ ไม่ใช่นะครับ สำหรับผมนะ ไม่ใช่สำหรับผมนะที่ต้องมีราคานะ แต่สำหรับคนอื่นผมไม่รู้แล้วกันนะครับ แต่เท่าที่ผมเห็นมามันก็ส่วนใหญ่ก็ไม่มีราคาเหมือนเหมือนที่ผมบอกแล้วนะครับ อย่างเงี้ย อย่างนี้นะใบหนึ่งก็อาจจะอยู่ประมาณสองร้อย สามร้อยนะครับ ไม่ได้แพงเป็นพันเป็นหมื่นอะไรไม่ใช่ทั้งนั้นนะครับ อย่างเงี้ยแบงค์ร้อยอย่างเงี้ย นะครับ ซึ่งถ้าสภาพแบบนี้เผลอๆเนี่ยอาจจะอยู่แค่ใบละร้อยห้าสิบนะครับ ถ้ายับยับอย่างเงี้ยนะ ยิ่งยับยิ่งยิ่งไม่มีราคาแบงค์นะครับ ถ้ามันยับหรือมันมีรอยพับเนี่ยราคามันหายไปเยอะนะครับ ผมบอกให้แค่นี้แหละ นะครับ ถ้าคุณจะขายใครคุณก็ต้องโดนกดราคาแล้วนะครับ อย่างนั้นนะ โอเคนะครับ เคลียร์นะครับ เคลียร์นะ เดี๋ยวเราก็มาพูดถึงเรื่องแบงค์ยี่สิบนะครับ ที่ราคา สองพัน บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดให้ฟังนะ เป็นแบงค์ยี่สิบรุ่นนี้นะครับ เห็นปะ รุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้คือแบงค์ยี่สิบนะครับ แบงค์ยี่สิบของรัชกาลที่สิบนะครับ ที่เป็นพลาสติกนะครับ หรือเรียกว่าโพลิเมอร์นะครับ เป็นแบงค์อย่างนี้นะ เป็นพลาสติกเนี่ย เป็นใสๆ เห็นไหมครับ ตรงนี้จะเป็นใสๆนะ นะครับ จะไม่ใช่กระดาษนะครับ อันนี้คือจะไม่ใช่กระดาษครับ ซึ่งนะครับ ซึ่งก็มีคนที่เขามาให้ข้อมูลหรือมา ทำคลิปนะครับ ว่าใบละ สองพัน บ้าง มีราคาแพงบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ ผมจะบอกให้นะ นี่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ ไอใบละ สองพัน บาทเนี่ย ถ้าคุณขายได้คุณรีบไปขายเลยนะครับ ผมรับประกันให้ว่าไม่มีใครซื้อหรอกครับ ใบพวกเนี้ย เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าทุกวันนี้นะครับ ถ้าเราผมอยากได้เนี่ย ผมไปที่แบงก์ไปธนาคารนะ ไปขอคนแรกนะครับ ไปขอคนแรกมาแหนบหนึ่งอย่างเงี้ยก็แค่ สองพัน บาทนะครับ เออร้อยใบ สองพัน บาทก็ปกตินะ เออใครก็จะมาซื้อใบละ สองพัน สองพัน อะไรเงี้ย มันผมว่ามัน ไร้สาระ ผมบอกตรงๆเลย บางคนที่ส่งรูปมาให้ผมดูเนี่ย บางคนก็อาจจะไม่รู้นะครับ ว่าว่าไม่มีใครเขาซื้อกันหรอก มันเป็นแค่คลิปที่มันแบบว่า สร้างกระแสหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ อันนั้นผมไม่รู้นะ เออแต่เอาจริงๆมันไม่มีใครซื้อหรอกครับ และถ้าให้ผมวิเคราะห์กันนะครับ ว่ามันจะมีราคาในอนาคตไหม มันมีราคามากกว่าแน่นอนครับ ถ้าคุณเก็บ ถ้าคุณเก็บต่อจากนี้ไปสักสิบปี ยี่สิบปี มันมีราคามากกว่านี้แน่นอน แต่มันจะไม่มีราคาในเร็ววันนี้แน่นอนนะครับ เพราะจำนวนการผลิตเราก็ไม่ทราบนะครับ ว่าผลิตเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ ข้อมูลยังไม่ชัดเจนทุกอย่างนะครับ แต่เก็บเป็นการออมเก็บได้นะครับ อันนั้นผมแนะนำให้เก็บได้ ถ้าเก็บแล้วไม่ใช้เป็นการออมเงินดีเอาเงินฝากธนาคารเราไปแลกมาเก็บได้นะครับ แต่ถ้าถามผมว่าเราไปซื้อแล้วมาเก็บซื้อคนอื่นมาสะสมเงี้ยมันไม่มันไม่ได้หรอกครับ เอาความคิดเห็นผมนะ อย่างแบงค์ร้อยอย่างเงี้ยครับ แบงค์ร้อยของรัชกาลที่สิบอย่างเงี้ย เห็นป่ะ แบงค์รุ่นนี้นะครับ เห็นป่ะ ตั้งแต่ออกมาใหม่ๆนะครับ ก็ทำเป็นมีราคาหรืออะไรทำเหมือนแบบว่ามันจะมีราคาขึ้นมา มันก็มีแค่แป๊บเดียวนะครับ ทุกวันนี้เป็นไงล่ะครับ ทุกวันนี้เป็นไงก็ไม่เห็นมีราคานะครับ ก็ทั่วๆไปนะครับ คนก็ยังเอามาใช้จ่ายกันปกตินะครับ เออ ซึ่งแบงค์แบบข้างหน้าเนี้ยผมก็ไม่ได้รับซื้อนะ ทุกใบในนี้ผมไม่ได้รับซื้อเลยนะครับ ทุกใบนะย้ำอีกทีนะว่าทุกใบนะที่ผมเอามารูปมาให้ดูวันนี้นะครับ ไม่ได้รับซื้อเลยนะครับ นอกจากแบงค์ที่มันเป็นเลขตัวเลขเดียวกัน เลขตอง เลขเก้าทั้งหมดเลย เลขแปดทั้งหมดเลยเรียงกันหมดเลยนะครับ หรือไม่ก็ต้องเป็นแบงค์ตัวอย่างนะครับ หรือไม่ก็ต้องเป็นแบงค์ที่มันเป็นเลขเรียงนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นเลขธรรมดาทั่วไปเก้าหน้าเก้าหลังอะไรเงี้ยตองเก้า เก้าสามตัวข้างหลังเงี้ยผมไม่ซื้อหรอกครับ ไม่มีใครเขาซื้อหรอกผมพูดตรงๆนะไม่มีใครเขาซื้อถ้าเป็นร้านรับซื้อจริงๆเขาไม่ซื้อกันหรอกนะครับ อันนี้แบบว่าไม่ไม่โลกสวยอยู่แล้วนะผมบอกความจริงก็อย่าว่าผมแล้วกันนะ นะครับ สองพันเนี่ยผมไม่ซื้อแน่นอนครับสำหรับคนที่ส่งรูปมาขายผมเนี่ยว่าขายใบนี้ สองพัน ผมไม่ซื้อหรอกครับนะครับผมไปแลกที่ธนาคาร สองพัน บาทผมได้ตั้งร้อยใบผมจะซื้อทำไมใช่ไหมครับแล้วผมจะมาพูดถึงอนาคตนะครับว่าบางคนบอกว่ามันจะมีราคาไหมนะครับเราลองเปรียบเทียบกับแบงค์นี้นะครับแบงค์นี้เนี่ยของในหลวงรเก้านะ ก็เป็นโพลิเมอร์เหมือนกันนะครับเห็นปะ ถ้าทุกวันนี้เรารอไปเนี่ยสภาพยับยับไปอย่างเงี้ยใครเขาจะซื้อไม่ซื้อหรอกครับนะครับแบงค์อย่างเงี้ยไม่ซื้อหรอกมันไม่ได้มีราคาเกินกว่าหน้าแบงค์อยู่แล้วนะครับทุกวันนี้นะ แต่ถ้าคุณมีมาเป็นแหนบเป็นเลขเรียงการร้อยใบอย่างเงี้ยอันเนี้ยมีราคานะครับอาจจะมีราคามากกว่านี้นิดหน่อยนะครับแบบไม่ได้สูงแบบเวอร์เป็นหลักพันอะไรไม่ใช่นะครับอย่างเงี้ยเห็นป่ะ เนี่ยก็คือต้นแบบของแบงค์ยี่สิบ ที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้ก็คือแบงค์โพลิเมอร์อย่างนี้นะครับ เขาเรียกโพลิเมอร์นะ ข้อดีของโพลิเมอร์คือมันมันสะอาดนะครับมันมันไม่เหมือนกระดาษนะมันสะอาดนะนะครับเอาง่ายๆอย่างใบนี้นะครับเห็นป่ะของรัชกาลที่เก้าเหมือนกันนะครับออกมาปีสามเก้าใบนี้กาญจนาภิเษกนะครับเนี่ย ทุกวันนี้นะครับก็ราคาก็ไม่ได้เกินกว่าหน้าแบงค์ไปมากมายนะครับ ถ้าใบเดียวเนี่ยเขาไม่รับซื้อหรอกนะครับใบเดียวเขาไม่รับซื้ออยู่แล้วนะครับนอกจากเป็นแหนบเหมือนที่ผมย้ำแบงค์ทุกอย่างเนี่ยถ้ามันเป็นเลขธรรมดาคุณต้องมีขายเป็นแหนบเท่านั้นนะครับหรือมีขายเป็นปึกๆเท่านั้นนะถ้าคุณมาขายใบเดี่ยวๆเงี้ยคุณไม่ได้คุณไม่มีใครซื้อคุณอยู่แล้วนะครับ และส่วนใหญ่ถ้าเป็นใบเดี่ยวๆก็ต้องเป็นเลขสวยๆเท่านั้นนะผมย้ำอีกทีนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็เคลียร์เคลียร์นะจะได้จะได้แบบว่าเข้าใจนะครับจะได้ไม่ต้องไอ้นี่กันมากแล้วก็จะได้ไม่ต้องโดนคนอื่นหลอกปั่นประสาทนะครับ เอออันนี้ผมมาบอกให้ฟังนะก็ฟังกันไว้ก็เอาไว้เป็นข้อมูลครับเราเอากลับไปคิดเองแล้วกันนะไม่ต้องเชื่อผมก็ได้นะเป็นข้อมูลนะ โอเคนะครับ สรุปนะครับคลิปนี้แบงค์ทั้งหมดที่ผมส่งที่อยู่ในคลิปนี้ผมไม่รับซื้อเลยนะสรุปให้ฟังอีกทีหนึ่งนะโอเคนะครับ ส่วนถ้าคนไหนนะครับมีเหรียญหรือมีพระเครื่องหรือมีอะไรที่ผมประกาศรับซื้อไปคลิปก่อนหน้านี้นะครับก็ถ้าอยากส่งรูปมาขายหรือส่งรูปมาประเมินราคาหรือพูดคุยกันนะครับก็ส่งมาได้นะที่ ไลน์ ไอ ดี นะ เอ โอ เอ็น นะครับ ซี เอช เอ เอ็น เอ็น อี แอล แปดแปดแปด นะครับ เอ โอ เอ็น ซี เอช เอ เอ็น เอ็น อี แอล แปดแปดแปด นะครับอ้น Channel แปดแปดแปด นะครับพิมพ์เป็นตัวภาษาอังกฤษตัวพิมพ์เล็กนะครับโดยไม่ต้องกดเว้นวรรคนะครับ ส่วนคนไหนนะครับที่ไม่ได้เล่น ไลน์ นะครับหรือต้องการความรวดเร็วก็โทรมาได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า หก ศูนย์ แปด สี่ สาม สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า หก นะครับ โทรมาได้ตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้านะครับ จนถึงเวลา สี่ทุ่มของทุกวันนะครับ เดี๋ยวผมก็จะขึ้นเป็น คิว อาร์ code ไว้ให้นะครับ ก็สแกนกันมาได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้ามีข้อสงสัยอะไรยังไงก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ